ไม่
ได้แล้ว
เดี๋ยวนี่โรตีไหมขายไม่หมด
นี่โรตี
แป้ง
เพราะว่า
แป้งโรตีขายไม่ดีคนไม่ออกเลยชาวบ้านแค่ต้องการข้าวสารปลากระป๋องถ้านายกไม่ให้ออกใช่ไหม ต้องการเลยให้ข้าวสาร20 โล15 วันใช่ไหม
ไม่ต้องให้ตังค์
ไม่ต้องให้ตังค์ชาวบ้านไม่ต้องการหรอกตังค์แค่ให้ปลากระป๋องน้ำมัน5 โล15 วันไม่ต้องออก
แค่ประทังชีวิตพอ
แค่ชีวิตพอตอนนี้เราอยู่ในหมู่บ้านเรารู้ความคิดคนในหมู่บ้านคิดยังไงจะขโมยอย่างเดียวนี่ความจริงแล้ว ที่คนมีลูกหลายคน ทำงานตอนเช้าถึงค่ำ200และไม่ได้ทำงาน นี่ความจริงเลย
200ไม่ได้
นี่200ไม่ได้และลูก5 คนความคิดพ่อนั้นคิดยังไงก็จะขโมยอย่างเดียว
ใช่ต้อง
ขโมยไปขโมยข้าวสารใครที่มีเยอะก็ขโมย
ทีนี้ก็มาเป็น เดือดร้อนตำรวจอีก
นั่นแหละ
ต้องตามจับ
ไม่นี่พูดความคิดที่ชาวบ้านคิดอยู่
จริงจริง
ชาวบ้านไม่ต้องการตังค์ชาวบ้านบอกว่าแค่ได้ข้าวสารใช่ไหมเขาบอกว่านายกต้องการ15 วันก็คิดได้15 วันน้ำข้าวสารนี้ได้กิโล10 โลใช่ไหมน้ำตา5 โลน้ำมัน5 โล
ขอแค่นั้นพอไข่
แค่นั้นก็พอ
ไข่สัก2 แผง
อยู่ในบ้านอย่าออกคุณก็ไม่ออกนะได้กินใช่ไหม
มีของกินอยู่
ไม่มี
ค่าไฟไม่ต้องจ่ายเดือนนี้ ค่าบ้านเช่าไม่ต้องเก็บ
ความคิดดี
ให้เข้าใจก็จบ
ความคิดดี เยี่ยม
ไม่เราคุยกับ แต่เมื่อวานแล้วเราคุยใช่ไหมคุยกับคนรวยคนรวยไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนรวย
เขามีตังค์แล้ว
ไม่เป็นไร
เขารวยอยู่แล้ว
ไปซื้อแล้วไปซื้อเก็บไว้
ได้แล้วเขา
แบเชื่อไหมนี่เราพูดความจริงนะ
ครับ
เราขายตังแค่1,500 1,500
ได้1,500วันนี้
ไม่ขายถังแก๊สที่เราขายโรตี
อ๋อขายถังแก๊สไปแล้ว
นี่1,500แล้วเดี๋ยวเราจะไปกลับไปส่งของจะออกไปซื้อข้าวสาร
ขายถังแก๊สไปแล้วทีนี้
นี่ความจริงนะเราไม่โกหกนะ
แย่แล้วทีนี้ประเทศไทย
กี่ถังอ่ะ
ถังเดียว
ขายถังแก๊สได้แล้ว
เดี๋ยวถังแก๊สถังหนึ่ง2,000 กว่านะ เราจำเป็น
ขายถังแก๊ส
นี่ก็คือ
นี่เท่ากับ
ซื้อมาเรา
นี่เท่ากับว่าขายหม้อข้าวแล้วใช่ไหมเนี่ยขายหม้อข้าวตัวเองไงนะ
โอ้โห
เครื่องมือทำมาหากิน
เครียดจากไม่มีตังค์ไม่เป็นไรแค่นายกมีข้าวสาร
ก็จุดนี่เบรกขายที่ไหน ที่ขาย
แล้วขายเอเชีย18ที่ ก่อนถึงไฟแดงนะ นายกให้ขายเปิดร้านตังตุกไม่ได้ใครห่อและใครจะมาซื้อ
ใช่
ไม่ได้ตังตุกวันนี้ไหมวันนี้ไม่ได้ตังตุกขายห่ออย่างเดียวนี่เรือ
โรตีเหลือเยอะ
โรตี10 โลขายวันนี้ได้แค่20 ลูก
นี่ปกติขายหมดไหม
อ๋อปกติหมด ที่ร้านนั้นคนเยอะที่ร้านเรานะ
โอเค
แล้วน้องอะไรมาขอตังอะไรอ๋อเตาแกนี่ต้องมีตังเลยจบ
ทนไปนะทนไปเดี๋ยวก็ดีเอง นะคงจะไม่นาน
แค่นั้นนะ
กลับสู่สภาพปกติทนไปด้วยกัน
โอเค
โอเคน่าเห็นใจครับ
โอเค
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ